โอเคครับ ก็มากันต่อเลยสำหรับคลิปนี้นะ ผมก็จะมาสอน AFK นั่นเองนะครับใน map Freddy TD เนาะ FIVE NIGHTS TD นะครับ มีทั้ง AFK เก็บ part ก็คือเก็บ EXP หรือจะไปเก็บ Endless ซึ่งจะมีโอกาสได้กล่อง เอาจริงถ้าจะเก็บ part ผมแนะนำโหมดธรรมดาเพราะมันเร็วกว่า แต่ถ้าใครต้องการฟาร์มทั้ง coin ทั้ง soul เนี่ย ผมแบบ AFK นะ ไปลง Endless ครับผมนะ ซึ่งการลง Endless จะใช้เจ้า unit ตัวนี้นะ เห็นไหมที่ผมมีนี่ครับ แต่ในโหมดธรรมดาก็ใช้ได้ หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยสำหรับใครอยากเก็บ part นะ ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็ได้เหมือนกัน ปกติผมก็ไม่ใช้นะ แต่นี้จะใช้แล้วกันนะครับ ก็จะใช้ auto click เช่นเคยนะ เดี๋ยวผมขอตัว auto click แป๊บหนึ่งนะครับ auto click ก็ผมมีแบบ Freddy TD แบบอันนี้คือแบบธรรมดา อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแบบธรรมดาก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมนะ เจอกันในเกมครับผม let's go โอเคครับ ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะ ปุ่มที่1เนี่ย เราก็จะวางไว้ตรงเลข1ตรงนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม แล้วก็ปุ่มที่2เลือก night 2ปุ่มที่3โหวตเป็น nightmare ปุ่มที่ก็คือตั้งไว้ตรงลูกศรตรงนี้เนาะ ปุ่มที่4กดโหวตนะครับ ส่วนปุ่มที่5มันจะเป็นปุ่ม replay นะ เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูเลย กด1ปุ๊บ nightmare นะสำหรับใครอยากฟาร์ม part อะไรอย่างนี้นะครับผมนะ อีเวนต์ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าอยากจะทำนี่มันก็จะประมาณนี้นะ ผมแนะนำให้เป็นด่านง่ายที่สุดนะ ถ้าทั้งอีเวนต์แล้วก็โหมดปกตินะครับ เราก็ปล่อยไป ผมขออนุญาตปิดปุ่มนะ เดี๋ยวเร่ง speed คลิปเลยกันนะครับ let's go ผมนะครับ ตอนนี้ฐานอาจจะแตกใน wave ที่5นะ ใช่ครับ เอาแล้วผมก็ลืมบอกอย่าลืมปิด jump scare ด้วยนะทุกคน เพราะว่าเผื่อใครแบบเปิดเล่นไว้อย่างเช่นผมก็เปิดเล่นไว้เนี่ย มันเสียเวลาตอนฉาก jump scare นะครับ อ่ะ มันก็จะ replay อย่างนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ่มแรกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรากลับล็อบบี้แล้วไปดูปุ่ม Endless กันดีกว่า เกมหนึ่งก็จะได้3 EXP เนาะอ่ะ กลับมาในหน้าล็อบบี้นะครับ อีกปุ่มหนึ่งก็จะเป็นปุ่มแบบนี้นะครับ เจ้าปุ่มนี้ก็สามารถเอาไปลงธรรมดาได้แต่แค่ต้องโหวตทุกคือตั้งปุ่มแบบคล้ายๆอันแรกนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำนะ เพราะว่าอันนี้ผมเนี่ยเอาแบบลง Endless เลยอันนู้นแบบไม่วางตัวไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนะแล้วก็การวาง unit ตัวเนี้ยแล้วแต่ว่าทุกคนจะวางกี่ตัวก็ได้มันวางได้3ตัวเนาะแต่จะวาง1ตัวจะวาง2ตัวจะวาง3ตัวก็ได้แต่ผมแนะนำเป็น3ตัวนะครับเพราะมันจบเร็วมากนะไปถึง30 wave เลยนี่ครับ ซึ่งก็ผมแนะนำเป็น buff แบบ speed 3แล้วก็ wither หรือจะเป็น ใน map เพจมันบวก speed หรือเปล่าเอาง่าย buff อะไรก็ได้ที่บวก speed นะ นั่นแหละนะครับ สำหรับคนงบน้อยก็ speed 3ไปเลยนะท่านผู้ชม แต่ถ้าใครได้ buff ดีๆก็เก็บไว้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับ let's go ครับผมโอเคครับก็ปุ่มที่1จะตั้งไว้ที่เดิมเลยนะ นี่นะแล้วก็ปุ่มที่2เนี่ยจะกดโหวตนั่นเองนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า ปุ่มที่3จะกดไปที่ unit นะ ส่วนปุ่มที่4จะเป็นปุ่มวางตัวนะครับ ตั้งคร่าวๆประมาณนี้ปุ่มที่6เป็นปุ่มคลิกตัวนะครับ คลิกตัวนะเดี๋ยว เลื่อนนี้ขึ้นไปข้างบน นะครับแล้วก็อย่าลืมวางปุ่มที่5ปุ่มที่5คือเป็นปุ่มวางตัวนั่นเองเนาะก็คือ4แล้วก็5วางตัวนะครับ ปุ่มที่6คือกด unit ปุ่มที่7เอาวางไว้ตรงที่ up เนาะถ้าเราตั้งเป็นยังไงเนี่ยเราก็ตั้งเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็คนดู สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน นะครับมันจะขึ้นบนหัว unit เนาะ tower นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมซึ่งมันผมไม่แนะนำให้ปรับนะครับถ้าจะ AFK มันนะถ้าปรับเป็นทางขวาทางซ้ายแล้วแต่ทุกคนเลยนะถ้าปุ่มทุกคนอยู่ทางไหนเนี่ยก็เป็นทางนั้นนะครับ ส่วนปุ่มที่8ก็จะเป็นปุ่ม replay นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นะที่เดี๋ยวเรามาดูนะว่าจะเป็นยังไงผมก็จะเร่ง speed คลิปเช่นเคย นะครับ ประมาณนี้เกมหนึ่งก็จะได้อยู่ที่600ใช่ไหมท่านผู้ชม เพราะว่า wave หนึ่งมันได้200เนาะแต่พอออกไปมันก็คูณแล้วก็จะกลายเป็น1,200นะครับต่อเกมหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคือ bug หรือมันคืออะไรเหมือนกัน ต้องไปรอดูนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้มันยังได้เยอะอยู่หรือเปล่าตะกี้ผมมี 24,000 ถ้าขึ้นมาเป็น 25,000 แบบเกือบ 26,000 ก็คือใช่นะ โอเคครับเดี๋ยวเร่ง speed คลิปเลยครับผม let's go ครับ ตอนนี้ก็มี28แล้วนะท่านผู้ชม โอ้ย นี่ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้นี่โหดจริงนะ บักเลยนะครับ เห็นไหมเข้ามาประมาณ29เลยนะ29เอ้ย3ถึง30นะเจ้าตัวนี้ แต่ผมทดลองแล้วนะว่า1ตัวจะไม่ถึง40แน่นอนนะครับ ขออภัยครับคุณดู เดี๋ยวก็30ผมจะขายแล้วกันนะ แต่ถ้าปกติ AFK มันก็จะประมาณ31 32 33ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าบางเกมก็ยังไงมันสปอนออกมาทันก็อาจจะเคลียร์เวฟ40ไหวอะไรอย่างเงี้ย วิ่งไปครับ Endo Freddy ซึ่งนะมันจะจบประมาณนี้แหละนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ได้มาแล้วนะ เห็นไหมมันจบประมาณ32 33ประมาณนี้นะครับ เราก็ขายตัวออกหมดเลยนะ เดี๋ยวผมลองให้ดู auto click ว่ามันจะ replay ได้ไหมปุ่มที่8นะ เห็นไหมมันก็จะ replay อย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม นะ โอเคครับ กลับล็อบบี้เลยแล้วกันเนาะ Let's go โอเคครับ ก็กลับมาแล้วนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าการ AFK ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วแต่ถ้าตัวนี้ค่อนข้างมีราคาที่แพงพอตัวเลยนะครับ เพราะนั้นก็ถ้าใครไม่มีเนี่ย ก็สามารถเอา AFK ที่ฟาร์มในอันนั้นไปใช้ เอ้ย ใช้ไม่ได้สิ เพราะว่ามันจะไม่ได้ของผมก็ลืมไปเลยนะ แล้วก็ พยายามเก็บโซเยอะๆแล้วกันนะ เพราะว่าตัวนี้ราคาค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ผมด้วยสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม